ครับพอดีผมอยาก เรื่อง อยากจะพัฒนาตัวเองอะครับแต่ว่าพอกลับมาอยู่ข้างในแล้วมันเหมือนมันมีความขี้เกียจ มีความ ไม่อยากทำไม่อยากไอ้นี่ครับอาจารย์
พูดได้ครับ
ครับ มันเหมือนมันแบบ มันพอกลับมาอยู่กับตัวเองมันฟุ้ง มัน มีอะไรต่างๆเข้ามาในหัวเยอะแยะมากมายแล้ว มันเหมือนแบบอยากจะพัฒนาไปเรื่อยๆอยากจะพัฒนามากกว่านี้ครับผม ครับ แต่ว่ายัง ไม่มีวิธีไม่รู้วิธียังหาวิธีนั้นไม่เจอครับอาจารย์ อยากขอคำปรึกษาอาจารย์หน่อยครับ
โอเคฮะลองดูฮะ นั่งนิ่งๆเลยครับมันมีอะไร ที่มันเข้ามาปะทะแล้วฮะตอนนี้ของเคสเนี่ยเคสที่2เนี่ย ดูกระแสของจิตเลยครับในขณะที่โทรเข้ามายังไม่ทันอธิบายอะไรแล้วนะครับแต่ต้องมีอะไร ที่ ส่งไปยังคุณผู้ชมทันทีเลยฮะของเคสนี้ครับ การเคลื่อนไหวนะฮะของทางโลก การเคลื่อนไหวของปัจจัยภายนอก เป็นการเคลื่อนไหวนะครับอยู่ตลอดเวลา มันเคลื่อนไหวไปทั้งบุญและบาปมันเคลื่อนไหวไปทั้งดีและไม่ดี เรานั่งนิ่งๆนะครับปัจจัยรอบข้างมันเคลื่อนไหวอยู่แล้ว นะครับมันเคลื่อนไหวอยู่แล้ว เรา จะตามความเคลื่อนไหวนั้นไปเรื่อยๆหรือเปล่า หรือเราไม่ต้องตามความเคลื่อนไหวนั้น วันนี้นะฮะเราอยู่ในครอบครัว เราอยู่กับคนรักอยู่กับลูกนะครับอยู่กับทุกคนที่ต้องเคลื่อนไหวของเขา การเคลื่อนไหวของเขาไปตามหน้าที่หรือเคลื่อนไหวไปตามความผิดหน้าที่ผิดศีลธรรมหรือถูกต้องตามศีลธรรม เด็กนักเรียนต้องไปโรงเรียนพ่อแม่ก็ต้องไปทำงานเพื่อนบ้านก็ต้องทำอาชีพของเขา ทุกคนมีการเคลื่อนไหวอยู่ในตอนนี้ครับ ในตัวเราเองครับก็มีการเคลื่อนไหวใน3ระดับ1เคลื่อนไหวในจิตปัจจุบันคือจิตสำนึก2เคลื่อนไหวในจิตใต้สำนึก3เคลื่อนไหวในจิตเหนือสำนึก การปฏิบัติธรรมนะฮะคือการชำระ กิเลสชำระบาปที่อยู่ในจิต ในสามระดับนั้น ไม่สร้างเพิ่ม ทำลายทิ้งที่ผ่านมาทั้งหมด การปฏิบัติธรรมจึงการทำลายทิ้งไฟล์ข้อมูลที่ติดมานะฮะตัวอารมณ์ความรู้สึกความที่ก่อตัวมา การทำลายทิ้งที่ไกลมาก การทำลายทิ้งณขณะปัจจุบันด้วยทำลายทิ้งตั้งแต่เด็กปัจจุบันจนถึงปัจจุบันด้วยและอดีตภพชาติก่อนๆด้วย แยกให้ดีครับการเคลื่อนไหวในโลกภายนอกกับการเคลื่อนไหวภายใน เราจะตามไปกับการเคลื่อนไหวภายในในสามระดับและตามไปกับการเคลื่อนไหวของบุคคลภายนอก ในมิติไหนเพื่อไม่ให้เรานั้นเกิดความทุกข์ การเคลื่อนไหวของจิตการเคลื่อนไหว ของขันธ์ห้าเป็นไปเพื่อทุกข์หรือเป็นไปเพื่อสุข คนที่เป็นไปเพื่อทุกข์ นะครับเขาเข้าถึงจิต เขาเข้าถึงภาวะภายนอกมากและตามไปจนทุกข์ เราจะฝึกอย่างไรครับไม่ให้เป็นไปตามการเคลื่อนไหวในความทุกข์ที่เกิดจากการสร้างบาปของคนรอบข้าง หรือเรากำลังเคลื่อนไหวไปตามการสร้างบาปของตัวเอง การพาตัวเองพาจิตไปเคลื่อนไหวไปตามกระแสของโลกภายนอก การพาจิตไปตามกระแสของบาปกรรมที่สร้างไว้ ดูกระแสของการเคลื่อนของเราแต่ละคนครับเคลื่อนแบบไหนเคลื่อนอย่างไร ไปสู่การยุติ นะไปสู่ความบริสุทธิ์หรือเป็นไปสู่การก่อ ความขุ่นมัวอัตตาให้เกิดความยิ่งใหญ่ในจิตวิญญาณจากการเคลื่อนไหวของคนภายนอก เขาทะเลาะกันเราก็ไปโกรธกับเขานั่นแปลว่าเราเคลื่อนไหวแล้ว คือสนองตอบต่อ สนองตอบต่อเหตุการณ์จนเกิดความโกรธเป็นตัวบ่มเพาะ หรือเขาทะเลาะกันเราเคลื่อนไหวในจิตเราเป็นไปเพื่อเข้าใจที่เขาทะเลาะกันและก็วางลง <coughs> หรือต้องเข้าข้างคนที่ถูกต้อง เพื่อไปทะเลาะกับคนที่ไม่ถูกต้องอีก การเคลื่อนไหวของสื่อตามหน้าจอโซเชียลที่เสนอข่าวต่างๆที่ไม่ยุติธรรม เราก็เอาจอยตัวเองนะครับเข้าไปเพื่อเกิดการเคลื่อนไหวว่า ด่านักข่าวด่าคนกระทำด่าคนไม่ดีเพื่อ สนองตอบ ต่อภายในของเรานั่นแสดงเราไปจอยความเคลื่อนไหว นะครับไปตกกระทบสัมผัสนะครับถ้าอาจารย์พุทธทาสบอกว่าตกสัมผัสตกกระทบ ก็เกิดเป็นภาวะมวลพลังงานทางจิตที่เรียกว่าอกุศล ก็ได้ หรือไปเป็นกลางหรือเป็นอกุศลก็ได้หรือเป็นไปเพื่อยินดีหรือเป็นไปเพื่อยินร้ายก็ได้จากการเคลื่อนไหวของสิ่งภายนอก วันนี้การอธิบายเป็นไป ให้เราเห็นภาวะการเคลื่อนไหว ที่เราไป ตกกระทบจากเหตุภายนอก ฝนตกแดดออกฟ้าร้องต่างๆ เราไปเกาะกระแสเป็นไปเพื่อทุกข์เราไปเกาะกระแสหรือไม่เกาะกระแสดีหรือเป็นไปเพื่อสุขดีหรือจำเป็นไหมหรือไม่จำเป็นดี เราวางจิตวางใจของเราแบบไหนกับการเคลื่อนไหวภายนอก เราหันมาดูการเคลื่อนไหวภายในครับจากกรรมที่สร้างไว้ เชื่อของความโกรธโลภโกรธหลงมันแรงปะทุขึ้นมาจากภายในหรือมีการสั่นอยู่ภายในในมิติต่างๆจากการสั่นอยู่ภายในคือการเคลื่อนไหวของบาปกรรมหรือบุญกรรมอยู่ภายใน ที่มันโชว์ขึ้นมา ผู้ที่เข้าถึงจิตศาสตร์ที่อธิบายนี้จะไม่รู้สึกสงสัยในคำอธิบายเพราะเขาติดตามมาตลอดจนจับกระแสความรู้สึกได้ว่าอาจารย์อธิบายไปถึงไหนแล้ว อยู่ๆเข้ามาฟังอาจจะตื้อไปหมดเลยคุยอะไรอยู่นั่นน่ะ กำลังคุยอะไรอยู่นั่นกำลังอธิบายอะไรอยู่ ในขณะที่คนที่เดินมาด้วยกันนะฮะเขาอาจจะ ไปตามสเต็ปนี้ จนเกิดการตื่นรู้คำอธิบายนี้และสามารถ เข้าถึงนะ process ของตัวเองกับการปฏิบัติได้ทันทีเหมือนกัน นะครับลองดูเลยครับว่า ระดับของสมองอาจจะไม่ต้องมาจอยก็ได้ ปล่อยนิ่งๆให้อาจารย์อธิบายไปเรื่อยๆแล้วจิตมันสว่างขึ้นมาก็ได้ เพราะแนวทางของอาจารย์นั้นอาจจะไม่ได้จอยปัญญาสมองแต่อาจจะเข้าถึง Wi-Fi ทางจิตเพื่อล้างข้อมูลจนรู้สึกคลายขึ้นสบายขึ้นยิ่งฟังยิ่งหมดจดบริสุทธิ์ไม่เหลือ แบบนี้ดีกว่าครับมันจะไม่เหนื่อยกับที่ต้องมานะครับมาเสพข้อมูลที่เป็นฝ่ายวิชาการ เราไม่ใช่มีวิชาการหรอกครับ เพราะเรื่องของจิตเป็นเรื่องการชำระบาป วิชาการไม่จำเป็นต้องเอามาอธิบายในการบรรยายจิตศาสตร์เลย แต่เป็นสภาวะที่จิตมันเกิดการหล่อเลี้ยงบาปได้สลายลง บาปที่หล่อเลี้ยงมาจากภาพชาติก่อนภพชาติก่อนถูกสลายลง บาปที่หล่อเลี้ยงมาจาก เหตุการณ์ในอดีตถูกชำระลง ดูครับ เคสตอนนี้รู้สึกไงแล้วครับ
รู้สึกโล่งขึ้นครับผม มันนิ่งๆขึ้นเหมือนแบบ
ครับผม
เข้ามาอยู่กับตัวเองแล้วเหมือนต่อให้เสียงข้างนอกจะเคลื่อนไหวไปยังไงก็ ให้กลับมาข้างในตัวเองแล้วมันก็จะนิ่งขึ้นครับ
เก่งมากเก่งมาก
ครับ
เธอนี่มีต้นทุนเยอะนะเพราะว่าดูความรู้สึกมันสว่างไปหมดเลยนั่นแสดงว่า เธอแค่มีอะไรที่ปิดกั้นอยู่นิดๆหน่อยๆไม่เยอะ
ครับ
ไม่เยอะครับลองฟังไปเรื่อยๆนะ และรู้เลยว่าการอธิบายจิตสู่จิตแนวเนี้ยฮะ
ได้ครับ
มันสามารถชำระจนทำให้เรานะครับเกิดการแตกฉานสว่างไสวจากภายใน นะเพราะว่าไอ้ตัวทุกๆคนที่เกิดมาเนี่ยผ่านการปฏิบัตินะอย่างยิ่งยวดมาหลายชาติ นะฮะมีชาติหนึ่งใกล้บรรลุเอาตรงนั้นแหละครับมาคุยกัน อาจารย์จะดึงพลังงานตัวต้นเดิมจิตนั้นแหละครับ ที่เคย ดีที่สุดออกมา วันนี้ตาน้ำของเธอเริ่มใกล้จะผุดขึ้นมาและมันสามารถช่วยเราคนปัจจุบันที่อายุน้อยประสบการณ์น้อย ให้ไปสู่การต่อยอดที่ยาวไกลได้โดยไม่ต้องใช้เวลานาน วันนี้จึงเกิดการดึงพลังงานของความสำเร็จในจิตที่เคยปฏิบัติใกล้หลุดพ้นผสมผสานกับจิตเดิมแท้จิตประภัสสรที่มาในภพแรกที่ศาสตร์บริสุทธิ์ มาเกื้อหนุนกัน เกมของจิตนะครับมันจะจบลงโดยไม่ต้องไปต่อยอดบาปกรรม เกมของจิตถูกจับได้ที่จิตดีที่สุดในชาติหนึ่งและจิตที่ดีสุดในชาติแรก คือจิตที่เป็นจิตนิพพานในชาติแรก ที่มันลงมาเล่นเกมการเป็นสรรพสัตว์ในวัฏสงสาร มนุษย์ทุกคนนะฮะหรือสรรพสัตว์ทุกตัวทุกตนมันมาเล่นเกม ของการหลุดพ้น มันเดินลงมาในวัฏสงสารนะครับกระโดดออกมา จิตเดิมแรกคือจิตนิพพานอยู่แล้วฉันอยากเล่นเกมนี้เหลือเกิน นะครับนี่คือธรรมชาติของจักรวาลที่เรียกว่าจิต นะครับเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งหมดธรรมชาติของจักรวาลที่เรียกว่าจิตเป็นหนึ่งเดียวทั้งหมด บุคคลผู้มีธรรมชาติของจักรวาล นะเข้าถึงความจริงนี้ และก็ไปผสมผสานกับความจริงที่เราเคยฝึกไปถึงที่สุด อาจจะปฏิบัติธรรมสูงที่สุดหรือรวยที่สุดก็ได้ถ้าพูดในเรื่องของโภคทรัพย์ บุคคลผู้มีความปรารถนาแห่งความร่ำรวย บุคคลผู้นั้นสามารถนึกถึงภาพของตัวเองที่รวยที่สุดในชาติหนึ่งได้เพื่อเอามาจอยกับปัจจุบัน มาจอยกับปัจจุบันจนสามารถเป็นหนึ่งเดียวกันจึงก๊อปตัวเดิมนั้นก๊อปปี้ตัวเดิมนั้น นะครับคำว่าก๊อปปี้คือการแทนที่ของจิต หรือวางเอาจิตตัวดีสุดนั้นมาวางไว้ เป็นอานุภาพอยู่ตรงกลางของจิตที่จะนะฮะ ระเบิดความสำเร็จทั้งอริยทรัพย์และโภคทรัพย์ได้ ดูการเคลื่อนไหวของจิตเลยครับคุณผู้ชมที่ชมอยู่จะเห็นจิตที่ดีที่สุด นะที่กองอยู่ตรงหน้า จนทำให้เรานะครับรู้สึกสว่างไสวได้แม้ชาตินี้ปฏิบัติธรรมมาน้อยมาก แม้ชาตินี้มีบาปกรรมแห่งความทุกข์ต้องทำต้องชดใช้เยอะเหนื่อยยากลำบากแค่ไหน ไม่ว่าจนแค่ไหนหรือว่า รวยแค่ไหนหรือว่านะแย่แค่ไหนทางจิต คุณกำลังได้สัมผัสนะฮะตัวตนที่จะเอามาวางไว้เพื่อต่อยอด หรือกำไรที่ดีสุดนะฮะหรือต้นทุนบุญที่สูงที่สุด ถูกจัดวางไว้อยู่ตรงหน้าของคุณผู้ชมแล้ว นะครับของคุณผู้ชมแล้ว ดูการเคลื่อนไหวเลยครับว่ามัน ละเอียดอ่อนนุ่มนวลของจิตมากแค่ไหนครับของแต่ละคนครับที่ชมอยู่ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ครับจะเห็นภาวะ ของความดีที่สุดนะฮะของจิตที่จะก๊อปปี้ไปสู่ความรวยหรือก๊อปปี้ไปสู่ความสำเร็จแห่งความสุขทางจิต สามารถปรากฏเกิดขึ้นณ พลังงานภายในที่สว่าง นะฮะสวัยนะฮะออกมาได้เลยครับ ตอนนี้ฮะ เคสรู้สึกอย่างไรแล้วครับตอนนี้ฮะ
รู้สึก นิ่งขึ้นครับผม มัน เบา ว่าง มันเกิดปิติภายในครับ
เบาว่าง นะครับปิติภายในถูกต้องครับ เพราะว่าพลังงานภายในนั้นคือพลังงานในการฝึกที่ดีสุดมาแล้วนะครับ โอเคนะยินดีด้วยนะครับฟังต่อนะ ครับสวัสดีครับ
ครับ